สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานสานฝันปันน้ำใจ เวลา 13:44 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะเบอร์เคลี่โฮเทลประตูน้ำในงานสานฝันปันน้ำใจซึ่งคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับมูลนิธิคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อหารายได้เป็นทุนสนับสนุนการศึกษาแก่นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ที่เรียนดีประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์รวมทั้งเพื่อสาธารณกุศลต่างๆในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆภายในงานได้แก่การขับร้องเพลงและการแสดงแฟชั่นโชว์โดยนักร้องนายแบบและนางแบบกิตติมศักดิ์ มูลนิธิคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลจดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2527 โดยคุณหญิงดวงใจสิงหเสนีคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ในสมัยนั้นเพื่อให้ทุนการศึกษาฝึกอบรมแก่นักศึกษาและคณาจารย์ของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพการพยาบาลและเพื่อสาธารณกุศลโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงรับมูลนิธิไว้ในพระราชูปถัมภ์ตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2528
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนมาขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม รายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก ทั้งยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
องคมนตรีร่วมประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติด CND สมัยที่ 67 เป็นวันที่ 2 วันนี้ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิโครงการหลวง พร้อมคณะผู้แทนประเทศไทย จากมูลนิธิโครงการหลวง และสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ร่วมฟังการอภิปรายโต๊ะกลม ในหัวข้อแนวทางการดำเนินงานหนทางสู่สำเร็จในปีค.ศ. 2029 ซึ่งแต่ละประเทศได้นำเสนอแนวทางการดำเนินงานเพื่อบรรลุสู่ผลสำเร็จตามปฏิญญารัฐมนตรีที่ตั้งเป้าหมายในปี 2029 โดยที่มูลนิธิโครงการหลวงดำเนินการส่งเสริมพืชทดแทนฝิ่นสอดรับกับความท้าทายตามปฏิญญารัฐมนตรีข้อที่ 1 คือการขยายตัวและกระจายความหลากหลายของตลาดยาและข้อที่ 2 คือการปลูกการผลิตการลักลอบค้าสารเสพติดและยาเสพติดที่ผิดกฎหมายโดยดำเนินการตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาอาชีพที่สุจริตสร้างรายได้ที่มั่นคงทดแทนการปลูกฝิ่นต้นตอของยาเสพติดร้ายแรงและบั่นทอนความมั่นคงของประเทศ ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะได้ประชุมหารือความร่วมมือทางวิชาการในระดับภูมิภาคกับคณะจากสำนักงาน UNODC ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกซึ่งมีโครงการพัฒนาในพื้นที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยในปี 2556 UNODC ประจำเมียนมาได้ร้องขอความร่วมมือจากมูลนิธิโครงการหลวงสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาทางเลือกในพื้นที่รัฐฉานและมีการลงนามบันทึกความเข้าใจ 2 ฉบับในปีพุทธศักราช 2560 และ 2561 สำหรับการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้มีมติกำหนดระยะเวลาการดำเนินงานร่วมกันเป็นเวลา 2 ปีในปี 2567 ถึง 2568 โดยโครงการหลวงจะสนับสนุน UNODC ประจำเมียนมาและสปป.ลาวใน 3 กิจกรรมได้แก่การสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรหญิงทั้งรูปแบบการฝึกอบรมการส่งเสริมอาชีพและการศึกษาดูงานในพื้นที่โครงการหลวงและสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงการส่งเสริมการปลูกอะโวคาโดที่เมืองตองยีรัฐฉานเพื่อให้คำแนะนำด้านพันธุ์การขยายพันธุ์การตลาดและการแปรรูปรวมทั้งสนับสนุนองค์ความรู้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์และสารชีวพันธุ์สำหรับใช้ในแปลงกาแฟ โดย UNODC ประจำเมียนมาจะสนับสนุนโครงการหลวงใน 2 กิจกรรมได้แก่การปรับปรุงคุณภาพและพันธุ์กาแฟโดยพัฒนาต่อยอดความร่วมมือให้เป็นไปตามความมุ่งมั่นของโครงการหลวงในการช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลก
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนที่จังหวัดราชบุรี ที่โรงแรมณเวลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายเปี่ยมศักดิ์มิลินทจินดารองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนภายใต้แผนยุทธศาสตร์การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานซึ่งคณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมจัดขึ้นโดยมีการบรรยายและการอบรมเชิงปฏิบัติการในการใช้แอปพลิเคชันในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสู่โรงเรียนและชุมชนการเรียนรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเกมตอบคำถามการเรียนรู้เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้ามีผู้เข้าร่วมอบรมประมาณ 180 คนได้แก่เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขครูผู้ฝึกสอนด้านสุขศึกษาอาสาสมัครประจำหมู่บ้านหรืออสม.และผู้แทนในชุมชนเพื่อสนองพระปณิธานในการยุติปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนสอดรับกับองค์การอนามัยโลกที่มีพันธสัญญาให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดจากโลกภายในปีพุทธศักราช 2573 จังหวัดราชบุรีมีข้อมูลประชากรสุนัขและแมวรวม 26,673 ตัว ฉีดวัคซีนไปแล้ว 23,128 ตัว และผ่าตัดทำหมันไปแล้ว 5,118 ตัว พร้อมกับฝึกอบรมอาสาปศุสัตว์ 317 คน ในปีงบประมาณ 2567 กำหนดพื้นที่เป้าหมายเพื่อผลักดันให้เป็นอำเภอที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า ได้แก่อำเภอดำเนินสะดวก อำเภอสวนผึ้ง และอำเภอวัดเพลง โดยมีสถานสงเคราะห์สัตว์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน 2 แห่ง ได้แก่บ้านพักพิงแก้วตาเพื่อสุนัขจร มีสุนัขและแมวในความดูแล 1,180 ตัว และบ้านสงเคราะห์สุนัขป้าเอ๋ มีสุนัขและแมวในความดูแล 400 ตัว